มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไบเดนอนุมัติงบชาวสหรัฐ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าโจ ไบเดนนะคะ ประธานาธิบดีคนใหม่ของประเทศสหรัฐนั้น เข้าทำงานวันแรกในทำเนียบขาวนะคะ โดยลงนามคำสั่งบริหารเพื่อแก้ไขปัญหาเร่งด่วน รวมทั้งลงนามในคำเพิกถอนนโยบายหลายอย่างที่ประกาศใช้ในยุครัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ และในการทำงานวันแรกนะคะ หลังพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเสร็จสิ้นนะคะ ประธานาธิบดีโจ ไบเดนนะคะ ได้ใช้เวลานานหลายชั่วโมง ในการลงนามคำสั่งบริหารรวม สิบเจ็ด ฉบับ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับมาตรการรับมือโควิด สิบเก้า ค่ะ มาตรการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและก็การว่างงานเร่งด่วนนะคะ มาตรการแก้ปัญหาความขัดแย้งทางสีผิว และชาติค่ะ การลงนามนำสหรัฐอเมริกากลับมาร่วมข้อตกลงปารีสเพื่อแก้ปัญหาภูมิอากาศโลกนะคะ หลังจากที่ทรัมป์เองนำรัฐบาลถอนตัวจากข้อตกลงนี้เมื่อ สาม ปีที่แล้วค่ะ รวมถึงการนำสหรัฐกลับเข้ามาเป็นสมาชิกองค์การอนามัยโลก หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทรัมป์เคยประกาศถอนตัวไปก่อนหน้านี้ค่ะ รายงานข่าวระบุว่าผลงานที่ถือว่าโดดเด่นที่สุดในวันแรกของโจ ไบเดนก็คือการที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐนั้นวัย เจ็ดสิบแปด ปีประกาศบังคับใช้มาตรการเยียวยา ผลกระทบที่เกิดจากโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งมีวงเงินมากกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทยมากกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านล้านบาท เพื่อเริ่มแจกเงินเยียวยารอบใหม่นะคะสำหรับชาวสหรัฐที่ได้รับผลกระทบในรูปแบบต่างๆ รวมถึงแผนการแจกจ่ายวัคซีนเพื่อควบคุมให้ได้โดยเร็วค่ะ ทั้งนี้นะคะ มาตรการเยียวยาผลกระทบของประธานาธิบดีโจ ไบเดนประกอบไปด้วย แจกเงินเยียวยา สองพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว หกหมื่น บาทค่ะ ต่อคนนะคะ เพิ่มเงินสวัสดิการว่างงานเป็น สี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะ เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำของรัฐบาลกลางเป็น สิบห้า ดอลลาร์ หรือว่าราว สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อชั่วโมง ขยายเวลาพักชำระหนี้แล้วก็ยึดอสังหาริมทรัพย์ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้นะคะ เพิ่มเงินลดหย่อนภาษีให้กับครอบครัวที่มีเด็กโดยเด็กหนึ่งคนที่มีอายุต่ำกว่า หก ปีนั้นจะได้รับการลดหย่อนภาษี สามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ นอกจากนั้นนะคะ งบเยียวยาที่เหลือจะถูกจัดสรรไปใช้สำหรับการแจกจ่ายวัคซีน และชุดตรวจไปยังโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ รวมไปถึงใช้ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ไบเดนยังได้ตั้งเป้าเร่งวัคซีน ชาวอเมริกันให้ได้ หนึ่งร้อย ล้านคน และกลับมาเปิดโรงเรียนเพื่อทำการเรียนการสอนตามปกติให้ได้ ภายในช่วง หนึ่งร้อย วันแรกในการบริหารประเทศ ภายใต้การนำของเขาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ